แกะออกมาแล้วจ้า ใส่เข้าไปเลยเฌอแตมรักแม่ไหม
แม่
โอ้
แม่ รักเฌอแตมไหม
เยอะไปอันนี้เดี๋ยวทำเสร็จเราจะมาสลับกันกินนะคะ
จริงเหรอ
จริงของเฌอแตมเละมากเลยค่ะทุกคนแล้วใครจะกินน่ะ
ดูสิคะทุกคน วันนี้มีลูกกระตามากินเยอะๆเลยค่ะเดี๋ยวจะทำให้กินเลยนะคะอยากกินไหม เป็นแกงลูกกระตาเลยค่ะ
อุ้ยอะไรอะเฌอแตมอุ้ยเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อ๋อฉันจะทำกับข้าวค่ะ
ทำกับข้าววันนี้จะเป็นแม่ครัวเหรอคะครัวคุณแตมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยดูสิ
ก็มี เยลลี่พิซซ่า
น่ากินมากเลยอะเยลลี่พิซซ่าอะไรอีก
แล้วก็มีหนอน
หนอนว้ายเฌอแตมกินหนอนเฌอแตมก็มีเยลลี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดค่ะเยลลี่ลูกลูกกระตาลูกบาสลูกบอลทั้งหลายนะคะแล้วก็อะไรอะ
ลูกโลกลูกมายองเนสมีอันนี้ด้วยนะคะแม่เป็น
อะไรอีกอะ
พุดดิ้งเยลลี่มั้งคะ
เยลลี่ไข่ใช่ไหมเยลลี่แบบเป็นพุดดิ้งไข่นะคะเฌอแตมเอาเครื่องปรุงแม่มาพวกนี้คือเครื่องปรุงนะคะที่เราเอาไว้กินกับขนมกันมีรสอะไรบ้างแม่ซื้อตั้งนานแม่ก็ลืมแล้วเนี่ยมีรส movie cheese ก็คือไว้ใส่ป๊อปคอร์นเวลาดูหนัง
แม่ดูเลยนะ
แล้วก็รสชีสนะคะแล้วอันนี้ก็คือ sour cream ฝาไปไหนของฝาอ๋อนี่โอ้โหมีครกด้วยมีน้ำตาลด้วยเฌอแตมจะทำอะไรเนี่ย
วันนี้ฉันจะทำแบบว่ายำค่ะ
ยำเยลลี่เหรอคะ เรามาทำยำกันคนละอันดีกว่าเฌอแตมจะใช้ครกหรือเฌอแตมจะใช้นี้ใช้นี้เหรอได้งั้นเดี๋ยวแม่ใช้ครกเดี๋ยวเรามาทำยำกันคนละอันนะคะแล้วให้ทุกคนโหวตดีกว่าว่าอยากจะกินยำของใครมากกว่ากัน
ก็ เธอแตงขอเรื่องกับน้ำตาลเลย
น้ำตาลอ่ะไปเลย
เธอเผลอนะคะแม่หยิบมาผิดอันนี้เป็นเกลือค่ะ
น้ำตาลแม่จะเริ่มจากแกงเยลลี่อันนี้ดีกว่าแม่อยากชิมอันนี้มากเลยอะเฌอแตมเคยกินยังอันเนี้ยที่เป็นขดๆเงี้ยแซมกินยังเปรี้ยวไหมหรือหวาน
กินแล้วค่ะ ฉันจะไม่ได้จะอร่อยนะ
หอมอ่ะ
วอร์นิ่งนะคะถ้าเกิดคนกินของเชอแตมมาค่ะจะเป็นปลาหวาน
จะเป็นอะไรนะ
ปลาหวาน
แต่หมายถึงเบาหวานป่ะ
นั่นแหละ เอาเถอะ ปลาหวานปลาหวาน
เฌอแตมเขาบอกว่าเดือนก่อนใครกินของเฌอแตมจะเป็นเบาหวานแต่เฌอแตมก็เรียกผิดเป็นปลาหวาน
ปลาหวาน
โลกใหม่
โลกใหม่ปลาหวานค่ะคือถ้าเกิดเรากินปลาแล้วใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะพอเรากินแล้วเราจะสามารถกลายเป็นคนที่หายใจคอกคอกแล้วก็พูดว่าวุบวุบวุบนะคะไม่อยากกินของ
เขาเรียกว่าโรคเบาหวานอันกลมๆอร่อยน่าจะเอากลมๆในยำแม่ดีกว่า
กับลูกเยลลี่ลูกตา หอมมาก หอมแบบลองดม
แม่ใส่หนอนด้วยเพื่อความอร่อยเราต้องใส่ฟันลงไปด้วยแงบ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 ใส่ลงไปเลย
แม่เลือด
ว้าย
เลือดค่ะทุกคน
เลือดออกลูกตาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ใส่ส้มและมะนาวลงไปอย่างละเม็ดมาดูซิแม่เอาเยลลี่ลูกๆด้วย
มันติดอ่ะ
ตอนนี้ของเฌอแตมนะคะมีเยลลี่ลูกตาลหนึ่งลูกแล้วก็น้ำตาลเต็มเลยแม่ใส่ดีดีกว่าเยลลี่แตงโม จะทำแกะไงอะ
อย่าแบบตั้งใจ
แม่ก็อยากตั้งใจแม่แกะไม่ออกอ่ะออกแล้วเขียวปีเลยใส่ลงไปเลยใส่อะไรคะ
ไป แล้วก็ใส่มะนาวสีเหลืองนะคะ
แม่ว่านะแม่จะใส่เยลลี่ลูกโลกเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะคะแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาเยลลี่สีเหลืองบ้างนะเพราะว่าสีฟ้าเยอะแล้ว
แล้วก็จะเอาเยลลี่ลูกอะไรต่อดี ลูกเป็ดดีกว่าค่ะ
โอ้ยใจตรงกันเลยอ่ะแม่ก็กะจะเอาเยลลี่ลูกเป็ดน่ะงั้นแม่เปลี่ยนดีกว่าแม่เอาเยลลี่ลูกตามั่งดีกว่านี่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 มาแล้วลูกตาสีแดงตอนนี้น้องๆดูต้องช่วยกันคิดไปด้วยนะคะว่าของแม่ของเฌอแตมของใครน่ากินกว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆช่วยกันโหวตแกะออกมาแล้วจ้า
ลูกเป็ด
ใส่เข้าไปเลย
เปลี่ยนจากลูกเป็ดมาเป็นพุดดิ้ง
อุ๊ยอันนั้นอร่อยอ่ะเฌอแตมแม่ก็จะใส่แต่ว่าแม่ว่าแม่จะใส่ตอนทีหลัง เอาแอบดูของแม่ทำไมคะเอาจะเอาเยลลี่แม่ไปทำไม
คราวนี้ฉันคิดว่าผมจะใส่แบบ hardcore เลยนะคะ
hardcore เลยเหรอ
เชฟจะใส่ก่อนตอนนี้เลยนะคะก็คือพุดดิ้งค่ะมีจานอันหนึ่งไหมต้องการที่จะ show off ก็จะโชว์ skill การใช้กระเกียวใช่ไหมนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปโอ้เสียง
ส่วนของแม่นะคะตอนนี้เป็นอย่างนี้แม่ว่าแม่ต้องเริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วล่ะแม่จะใส่เลยดีนะ
ชีส
ถูกต้องแม่ว่าแม่ใส่ชีสลงไปค่ะไม่
แม่อยากรู้นะคะ
ทำไมอ่ะ
อยากรู้ไหมคะชีสอะไรอร่อยกว่านี้
ชีสโรงหนังเหรอ
ใช่
เออแปลกนะผงชีสอะเขามีชีสสำหรับโรยข้าวโพดในโรงหนังด้วยคือเขาบอกว่าเป็นรสเดียวกับป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังแล้วเยลลี่เปรี้ยวๆหวานๆมันเข้ากับชีสไหมใช่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทำเสร็จเราจะมาสลับกันกินนะคะ
จริงเหรอ
จริง เฌอแตมรักแม่ไหม
แม่
โอ้
แม่นั่นแหละรักฉันเต็มไหม
ก็แม่รู้ว่าเฌอแตมชอบกินชีสไงแม่เลยใส่ให้ไง
Don't say
กลิ่น ว้ายเยอะไป
มันก็เยอะทั้งแม่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันผลัดกันไปโรงพยาบาลเพราะท้องเสีย แซ่บหลายแซ่บหลาย
ที่จะมุสาทำแบบว่า
นี่ค่ะ
ให้อร่อยมาก
เต็มไปด้วยผงชีส แม่ว่าแม่ใส่อุ๊ยแม่ใส่พิซซ่าดีกว่า
จะต้อง addicted ดูอันนี้มากเลยนะคะ addicted เลย
เอาอะไรชอบเหรอ
ชอบแบบ obsessed เลยค่ะแม่จะหมดแล้ว
เอาเหอะเยลลี่พิซซ่าเขาน่ารักนะมีใครเคยเห็นบ้างหรือยังคะมีตรงขอบเนาะแล้วก็มีไข่มีทำเป็นพริกโรยมีอะไรอย่างเงี้ยให้หน้าตาเหมือนพิซซ่าหน้าตาดีเลยนะเนี่ย
ดูนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะ
แม่
กินแค่นี้ก็น่าจะอร่อยนะ
เชื่อมรักแม่เขาเลยใส่ชีสลงไปนะ
รักแม่มากไหม
ทำกินเยลลี่ใส่ชีส
เนี่ยอันที่ เอาจะ เฌอแตมจะทำเสร็จไหมแม่ว่าเฌอแตมกินหมดก่อนนะ อุ้ยในเนี้ยเฌอแตมสนุกดีแม้ว่าเด็กๆซื้อไปกินก็น่าจะสนุกในเนี้ยคือเขาจะมีเยลลี่หลายรสมากเลยมีที่เป็นแบบขวดโค้กด้วยแล้วก็มีเหมือนเบอร์รี่ด้วยนะคะแล้วก็มีไข่
แล้วก็มีเหมือน banana ค่ะ
กล้วย
banana นั่นแหละค่ะกล้วย
แต่งานนี้เรามาทำยำค่ะเราต้องใส่ลงไปเพื่อทำยำใส่พริกลงไปในยำซะหน่อย
งานนี้ยังไม่ได้มาเพื่อยำนะคะ
ทำอะไรคะ
กินค่ะ
<laughs> ต่อไปก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะเพราะว่าในยำแม่จะได้มีโปรตีน
ฉันก็อยากกินโปรตีนนะ
เอาไปเฌอแตมจะอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วแม่จะได้กินไหมอ่ะมะกอก
คือว่าอันนี้เป็นขนมปังเมลอนเนี่ย
ในพิซซ่ามีด้วยเหรอ
โค้กยังมีพิซซ่าได้เลย
อ่ะโอเควิขอชิมดีกว่าแม่จะชิมน้องเหงือกและฟันผสมผงชีสลงหนัง
แม่คะพูดว่า ตั้งแต่ก่อนกิน
อร่อยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคือ
ขนาดนั้นเลยเชียร์
ชิมสิแม่พูดจริง เพราะว่าผงมันอร่อยอร่อยปะ ถ้าทางยำแม่จะเลิศถ้าทางเฌอแตมจะรอกินของแม่อย่างเดียวเลยนะ
ใช่นี่ได้แล้วค่ะไอติม banana split จากนั้นก็ ไปเลย <laughs> ตอนนี้ของฉันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะดูนะคะ
ของเฌอแตมเละมากเลยค่ะทุกคนแล้วใครจะกินน่ะ
รอ
แม่จะให้ดูของเฌอแตมตอนนี้แล้วจะเอาให้แม่กินเหรอ
เชียร์ตามรักแม่สำเร็จเอามาให้แม่
เฌอแตมวันนี้เราจะมาปรุงเยลลี่สูตรใหม่กันนะคะสูตรยำ
ยำที่กินแล้วเข้าโรงพยาบาลแน่นอน
ไม่หรอกเพราะของในนี้เป็นของกินได้ทุกอย่างมันก็ต้องโอเคแต่เรา
มันอาจจะกินได้แต่ว่าท้องเสีย
ถูกเราจะไม่กินขนมกันเยอะๆนะคะอันนี้มาทำให้ดูกันนะแต่ว่าเราจะไม่กินกันเยอะขนาดนี้แบบกินหมดก็ไม่ไหวนะ เป็นไง
ไม่อร่อย
<laughs> อะไรนะ
ไม่อร่อยค่ะนี่ดูนะคะวิธีที่ถูกในการกินเยลลี่โค้กอย่างที่หนึ่งค่ะ กินปากมันก่อนอย่างที่สองนะคะ
ดูจะแตมสนุกมากเลยเนาะ
แล้วก็ให้มันเหลือแค่โค้กตรงนี้นะคะอย่างที่สามนะคะ
แล้ว
บดค่ะ
โอ้โหชิ้นเล็กกระติ๋วเดียวกินต้อง3คำแม่เอาใส่ปากทีเดียวเสร็จเลย <laughs> ตอนนี้ของแม่เป็นอย่างนี้นะคะส่วนของเฌอแตมปัจจุบันนะคะ
อย่างที่เห็นนะคะเชฟจะใส่ฟันเข้าไปค่ะ
ตอนนี้แม่จะเริ่มจัดจานแล้วนะคะ
เข้าใจแล้วฉันต้องใส่สีสัน colorful เข้าไปนะคะ
ตอนยังไม่ใส่น้ำตาลอ่ะชีสไปคลุกๆอร่อยเลยค่ะเอาพอใส่น้ำตาลลงไปอ่ะกลิ่นชีสหายไปแม่จะกลับไปใส่ชีสเพิ่มคลุกให้เข้ากันค่ะ เป็นไง
อร่อย
<laughs> ดูเยลลี่ลูกตาแม่ตอนนี้สิ คือมองอะไรไม่เห็นแล้วนะคะ ลูกตาขมุกขมัวมากเลย แม่จัดจานแล้วแม่ว่าของแม่อร่อยแต่แม่จัดจานเพิ่มโดยการใส่พุดดิ้งสตรอเบอรี่ลงไป นี่แม่พยายามทำทุกอย่างให้อร่อยที่สุดเพื่อให้เฌอแตมกิน
ทีหลังก็พยายามจะทำทุกอย่างที่มีสีสันแต่ไม่รับประกันว่าจะอร่อยนะคะแต่ว่ามีสีสันแน่นอนค่ะ
จ้าแล้วดูสิใครทำกับเยลลี่ลูกเจี๊ยบของแม่หน้าแบนบูบี้หมดแล้วอะ
เชอแตมนี่แหละไม่มีใครแล้วค่ะมีแต่เชอแตม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ว้ายเฌอแตมเราใจตรงกันเลย ของแม่นะคะ มีลูกตาสีเขียวอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มีเยลลี่ลูกปากเป็นฟันอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างเป็นพุดดิ้งสตรอเบอรี่ข้างล่างนี่ก็คือยำเยลลี่ชีสน้ำตาล นี่คือหน้าเขานะนี่คือตา ลูกบอลสีน้ำเงินคือจมูก ตรงนี้คือแก้มสองข้างนะคะ แล้วก็ฟันแล้วก็ปากสีแดง อ่ะต่อไปของเฌอแตมค่ะ
แม่ของฉันจานเลอะ
ของเฌอแตมเลอะทุกอย่างไม่ใช่เลอะแค่จาน ของเฌอแตมเป็นหน้าใหญ่แบบนี้เลย มีตาเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ มีตาหนึ่งคู่ แล้วก็มีกล้วยเป็นปากใช่ไหม แล้วก็มีฟันด้วย
จ้ะ
แล้วรอบๆหน้าก็เป็นเยลลี่สีแดง โอ้โห มีศิลปะเหมือนกันนะคะทำเป็นหน้าตุ๊กตาหน้าใหญ่ ๆ เลย ตายละแม่จะแพ้ไหมเนี่ย ดูหน้าตาของใครชนะเนี่ย
ของแม่ชนะ
แม่ว่าของเฌอแตมน่ารักกว่า แม่ว่าของแม่เหมือน monster
เราก็ทำ monster ละ
มาช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ให้เฌอแตมชนะพิมพ์เลข1ถ้าให้แม่ชนะพิมพ์เลข2
อาจจะแลกกันกินหรือยัง
อ่ะได้เลยอ่ะแลกกันกินเฌอแตมอยากกินของแม่มากเลยอ่ะ แม่กินแล้วแม่จะรอดไหมอ่ะ
ไม่รอดแม่ ไอ้ก็ช่วยดู
มันก็ไม่ได้แย่หรอก ของเฌอแตมรสจัดมากเลยอ่ะ เค็ม หวานทำไม เวอร์อะ
เปรี้ยวอ่ะ มันหวานก็เปรี้ยว
เปรี้ยวจริง หวานเค็มเปรี้ยว แต่ของแม่ตัวผงๆนะกินนะเป็นผงน้ำตาลผสมชีสอะแต่กินเยอะๆไม่ดีนะคะ เรากินขนมกันขนาดนี้ไม่ได้นะ กินหวานมากไม่ดีนะคะ
แล้วมึงอมไปฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ